เออมันเหมือนเลขเก้าเลยขาดเลยนะเห็นไหมปู
โอ้ขาดไปเลขเก้าเลยครับ
ปู่ก็ตัดลงมาให้ดูเลยอ่ะให้ไปอีกลูกเอ้ยเหยียบห้าร้อยบาท
โอ้
ลอตเตอรี่ห้าใบ
ตัวที
ปู่ให้สามเจ็ดเห็นจะๆเลย
เห็นตรงไหน
เห็นอยู่ตรงหัว
นี่ครับนี่ครับเศรษฐีใหม่
<laughs>
สามเจ็ด ห้าใบ
เออ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลเช้านี้นะครับ มี เอฟ ซี ท่านที่ได้โชคจากปู่เนาะ มาแก้บนนี่ครับ คู่ตายาย สวัสดีครับนี่ได้สามเจ็ดนะครับได้สามเจ็ด
ใช่คุณรัชนีค่ะใช่คุณรัชนีไป
ได้ทุกงวด ได้ทุกงวด ใช่ครับ โอ้
ดูทุกวันแหละ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เลยได้มั้งเนี่ย <laughs> ถูกทุกวันนะถูกถูกทุกงวดเลยบ่แม่แม่
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจอท่านใหม่ๆอ่ะถูกทุกงวดเลย
โอ้
แต่ว่าได้วันละบาทนะ
วันละบาท พอเป็นยากระใส <laughs> เดี๋ยวสักครู่สักครู่เดี๋ยวรอรอเจ้าหน้าที่กัน นี่เลยเวลาแล้วได้ดิ วันละบาทก็ยังนะ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดี
ครับ
อ่า
ค่ะ
อืม
โชคดีโชคดี
อืม
ถูกตัวไหนกันครับนี่
ถูกสามเจ็ดครับ
ถูกสามเจ็ด ได้เยอะไหมครับ
ได้ใต้ดิน เหยียบห้าร้อยบาท
โอ้
ลอตเตอรี่ห้าใบ
ตัวตีอีกห้าใบ
ครับ
คือสามสามเจ็ดเลย
อืมคือสามเจ็ด
ไม่กลับเลย
ตัวเดียว
โอ้โหนี่ครับใจ
ปู่ให้สามเจ็ดเห็นจะๆเลย
เห็นตรงไหน
เห็นอยู่ตรงหัวของปู่นั่นแหละ
เห็นอยู่ที่หัวปู่สามเจ็ด
อืม ดูในดูในดูใน
ดูใน
ติ๊กตอก
ดูในรูปดูใน ติ๊กต็อก
ดูในโทรศัพท์
นี่ ดูในโทรศัพท์นี่นะ
อืม
ใช่
สามเจ็ดเลยนะ
อืม
สามเจ็ดเลย
เดี๋ยววันนี้เข้าไปดูแล้วออกมาบอกให้เดี๋ยวว่าได้เห็นเลขอะไร
<laughs> เดี๋ยวจะออกมาบอก
ครับครับ
นี่อยู่ไกลนั่นเนี่ยมาเนี่ย
อยู่ไหนแม่พ่อ
อุดร
อยู่อุดรนั่นน่ะ
อืม
โอ
ท่าน้ตามไปบอกที่อุดรเลยถ้าบอกว่าถ้าถูกเราจะได้มาแก้ก็เลยมาเนี่ย
งวดแรกเลยนี่นี่
นี่งวดแรก
โอ้งวดแรกก็ได้เลยเนาะ
อืม
อือหือ ลอตเตอรี่ห้าใบใต้ดินอีกเกือบห้าร้อย ห้าห้า
อ่า
ตอนนี้จะมาขอปู่เพิ่มไปอีกให้มันหมดหนี้หมดสิน
โอ้ให้ปลดหนี้ไปเลยนะปู่เนาะพ่อเนาะ
เออ
มาจากอุดรนะครับมาจากอุดร จุดธูปตัวเลขด้วย
อืม
เอาละนะได้ลุ้นเลขตัวเลขกัน
เปิดท้ายเข้ายังยังไม่เปิดใช่ไหม อ่ะให้ถึกหลายปลดหนี้ปลดสิน
ไอ้ลบหนูลบชิ้น
ลูกหลานกามาตะกวงตะไกก็ตามมีคำสัญญาบอกปูไว้ว่าถ้าถึกเราสิมาแก้ให้ปูสาธุ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภสืบต่อไปปลดหนี้ปลดสินให้เบิด
บนเอาไว้เนาะ ไข่สามแผงผลไม้ น้ำแดง
อืม
ใบไม้อะไรร่วงมานี่เหรอ
ไอ้ดอกไม้ใบไม้ก็เลยหล่นลงมา
เอาแย่เก้า
ไหน
นั่นน่ะตรงขาดขาดนั่น เห็นไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ขอใส่แว่นกัน
ใช่ไหม
นั่น
ใช่เลย
เนี่ยขาดออกมาเนี่ยเป็นเลขเก้าน่ะ
โอ้
เป็นป่องนี่น่ะ
เออใช่
ศูนย์เก้าเนาะ
เนาะ
เป็นเลขเก้า
ศูนย์เก้า
นั่น
เออ
เดี๋ยวถ่ายไว้เลยถ่ายไว้ไป
เออ
<laughs> หล่นมายังไงอะ
ขยายดู
หล่นลงมาเลย
ลงมาเมื่อกี้ใช่ไหม
พ่อ
ครับ
นั่นนั่นเห็นไหมปู
พี่พ่อพี่เออ
เห็นไหมอธิษฐานนะปู่ก็เลยบอกเลยเอาไปอีก
นั่น
เอาไปอีกเลยลูก
อืม
เก้าชัดๆเลยนั่นน่ะ
เอ้ย เออเอาไปอีกเลยลูกเอ้ยที่บ้านนะ
เป็น ขาดเป็นเลขเก้าเลยเนาะพ่อเนาะ
เออใช่ใช่
เนาะ เก้า
ก็ยังว่าเออมันเหมือนเลขเก้าเลยขาดเลยนะเห็นไหมพอ
โอ้ขาดเป็นเลขเก้าเลยครับ
ปู่ก็ตัดลงมาให้ดูเลยเอาให้ไปอีกลูกเอ้ยให้ไปอีกที่บ้านเนาะ
แล้ว
เนาะ
โอ
เออ้น่าเห็นไหมอ่าโอเค
เอาดูชัด
เอาไปขยายดูวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ๆเอาจริงๆนะครับหาว่าไปนี่
อืม หล่นมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับหล่นมาเมื่อสักครู่นี่แหละ
เออก็ยังเราขอลูกหลานให้ได้
เนี่ย
ค่อยเลยยืน
โชคได้
ตาดูว่า
อยู่ก็เลยหล่นลง
เห็นรอยปอง
เออ
มาเลย
ขาดไหมเนี่ย
<laughs>
เก้า
เนาะนี่เนาะเออ
เลขเก้าชัดไหมครับ
อืม แน่นอนแน่นอนขอปู่เมื่อกี้เพิ่งก็เอาลงมาให้เลยเอาไปลูกเอ้ยที่บ้านเลย
โอ้ดู
<laughs> ลูกหลานทำ
เก้าโอ้เก้าชัดเจนเลยครับ
เออ
มีรูปหัวใจข้างบนด้วยนะเนี่ย
นั่นแหละ
เก้าเลย
เรามาตั้งกวงตั้งไกล
เห็นไหมครับมีรูปหัวใจด้วย
อืม
อืม
อืมอืมอืม
อืม
มีรูปหัวใจด้วยเนี่ย
นั่นแหละ
เอ
เออ
สงสัยจะข้างหน้าจะเป็นศูนย์หละเก้าไง
อ
เก้าศูนย์หรือมั้ง
อันนี้เขาได้ละไอ้ขีดขีดนี่แหละเจ็ดมันเนี่ย
ไหน
เนี่ยขีดขีดเห็นไหมน่ะเหมือนเหมือนรอย
กำลังยืนไหวอยู่ไงตก
อืม
พอกำลังอธิษฐาน
ปกเลย
เออ
ขออีกนะปู่เด้อว่าขอให้ปลดหนี้ปลดสิน
เออ เอา สูงทั้งสูงเอา
เออยังลงมานี่
เนาะ
อืม
ไอ้ยะ
<laughs> อ่าจะให้ลูกให้หลาน
เอาแล้ว
อืมของแท้นี่แหละ
นี่ไหนไหมขีดขีดเนี่ยเนาะเนาะเนี่ยนะขีดขีดนี่เนาะเรียกอะไรนี่เนาะเจ็ดเป็นไงเหรอ
อืม นั่น อืม ไหน
เนี่ยขีดขีดนี่นะ
อ่าใช่ น่าจะเป็น
เนาะ
อืมเก้าเจ็ด
ไปได้ เออน่าจะเป็นไปได้น่าจะเป็นเก้าแล้วก็เจ็ด
เนาะ อืม แต่เก้านี่ชัดแน่นอนครับ
อืม
อื
ดูครับขาดเป็นเลขเก้าเลย
ม
เออเดี๋ยวเดี๋ยววางตัวนี้ก่อนใครมาจะได้ถ่ายรูปเอา
เออ เออเอานี่
นี่แหละเพื่อนให้ปูแล้วปูปูให้ให้โชคแล้ว
เอาเอาไข่มาแก้แล้วเนาะ
เออมาแก้แล้วก็ให้เลย
โอ้ครับ
อืมแม่นเก้า
ให้เพิ่มให้อีก
หล่นดังป๊กอยู่บนพานนี่เลยอ่ะ
เออนั่นแหละโดนใส่พานมาให้เรียบร้อย
เอาใส่พานนี่เลย
เออ ลงลงมาเพื่อกำลัง
ใส่พานนี่เลยครับเก้าศูนย์
เออ พอขอพอลูกหลานขอเสร็จปู่ก็ให้ทันทีโอ้โหแน่นอนจริงๆ
อืม
อืมบอกว่าจะให้
นี่เลขเก้า
นี่ไงข้างบนนี่ไง
โอ้เลขเก้าชัดเลยครับ
น่าจะ
ไม่ผมกำลังถ่าย
อืม
ว่าเขาอยู่หล่นลงมาได้ไงไม่รู้ หล่นลงมาเลย
อยู่อยู่เอออยู่ดีๆก็เออลงมาเลยพออธิษฐาน
เออได้อะไร
จับได้
อ้าวได้โอ้ในคราวนี้ได้หก
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
มันมีศูนย์พอดีได้เห็นไหมสี่ศูนย์เก้า
ท่านให้แล้วนี่เอาไปเลย
อืม นี่ไงศูนย์เก้า
อืม
โอ้ตรงด้วย
หกสองอันนี้เลขสองตัว
มาตั้งสามร้อยกว่าโลมั้ง
อืม
ที่ไหน
ศูนย์เก้า
อุดร แต่เจ้าของมา
นี่ก็ตรงกับใบไม้เลยนะนี่
ตรงกับใบไม้เลยนี่
ศูนย์เก้า
จับได้สี่ศูนย์เก้าไง
อืม
อืมเอาละ
เอาละ
เข้าเข้าเป๊ะเลย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
นอนไม่
ให้ลูกหลานซื้อเพิ่มอีกนะจะ
นอนคืนหนึ่ง
อืม
ได้ปลดหนี้ปลดสิน
รีสอร์ทอยู่ตรงตลาด
แน่นอนนะใบไม้ใบนี้
อืม
นั่นไปประมาณ
อันนี้ก็เก้าอยู่แล้วใช่ไหมนะ
หล่นมาเป็นเลขเก้าชัดแจ๋วเลยนะเก้าเนาะ
เนี่ยเก้าแล้วแถมมาได้จับได้ศูนย์เก้าอีกเลยข้างหน้าก็ศูนย์นี่นะอืม
เออ เลขสี่เก้าศูนย์อีกอืม
ได้สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้าโอเค
จะจับครั้งแรกได้สี่จับครั้งที่สองได้ศูนย์
ครับ
จับครั้งที่สามได้เก้าได้ตัวที่นั่นเลยเด่นเลยเนี่ย
อืม
ไข่สามแผงแล้วก็มีผลไม้หนึ่ง
อืม เอาบอกโชคคนคนที่มาที่หลังจะได้รู้
เดี๋ยวไป เดี๋ยวยายไปเอาเลข ที่หน้าปู่ <laughs> ซื้อทุกวัน
อืม
<laughs> ซื้อทุกนัด <laughs> แต่เล่นน้อยๆพอเป็นยากระใสเนาะแม่เนาะ
อันนี้ก็ทุ่มเลยห้า
พอเป็นยากระใสพอเป็นยากระใส
ห้าร้อยคูณห้าร้อยไปเลย
โอ้โห
งวดที่แล้วถือยังไม่ถึงหกร้อยห้าร้อย เอางวด
ตู้เดียวเลย
ลอตเตอรี่ยังไม่ได้ไป
อันนี้จับได้ตรงเข้าไปอีก
ยังไม่ได้เอาเงินเลยไหนดูหน่อย
เอาเงิน ยัง มี
ดี
เราลงมาเพื่ออธิษฐานพวกหลงมา
นี่หลักฐานหลักฐาน
มีหลักฐานยังไม่ได้
ยังไม่ได้ไปขึ้นเงินด้วย
อันนี้เป็นใต้ดินไปเอามาแล้วแต่มันยังไม่ใช้
โอ้ย <laughs> เอกชนเอกชน
ไปเอา ไปเอามาแล้วหมื่นหนึ่งอยู่เขาโอนมาให้แล้ว
อืม
นี่เป็นหลักฐานอย่างดี
นี่นี่หลักฐานอย่างดีครับ
นี่หลักฐานเดี๋ยวจะว่าโกหก
โอ้โห
เออ
ซื้อซื้อ
อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นเงินอันนี้
ซื้ออย่างละห้าใบไง
ยัง
กลับไปกลับมา
เจ็ดสามสามเจ็ด
อืม
ใช่
นี่ห้าใบเลยอ่ะ
อืมแล้วก็ใต้ดินอีก
ห้าใบหนึ่งเรียงไหม
เก็บห้าร้อยใต้ดิน
ถือไว้ไงนะเดี๋ยวมันจะปลิวเดี๋ยวมันจะปลิวหายไปตกน้ำ
เรียงให้ปูดู
เพราะที่ที่แน่ๆคือสองร้อยคูณสองร้อยไปเลยแต่รับมาถือเก็บอีกข้างนอกอีกเก็บร้อย
ขึ้นเงินไม่ได้อีก ไหนห้าใบ โอ้โหดูครับดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวผม เรียนนี่ครับนี่ครับเศรษฐีใหม่ สามเจ็ด ห้าใบ
เออ
วันนี้ กำลังไหว้ปู่อยู่ใบไม้หล่นลงมาเลขเก้าศูนย์เก้าเนาะ
อืม เออกำลังศูนย์เก้ากำลังอธิษฐานปู่แล้วให้แถมไปอีก
เราไปจับปิงปองได้สี่ศูนย์เก้าอีก
สี่ศูนย์เก้าอีก้
โอ นั่น
อ่าเดี๋ยวศูนย์เก้า
เอ้าสี่หายแล้วนะ
สี่พลิกหายไปเลยให้เอาแน่ๆคือศูนย์เก้าไปก่อนที่บ้านนะ
เอาเยอะ เนี่ย
สี่พี่เข้า
สี่พลิกหายอ่ะ
สี่พี่เข้าไปโหลดอยู่ในนู้นก่อน้
โอ ย
ศูนย์เก้าเดี๋ยวเต็มเต็มเลยเห็นไหมนั่น
เออ
เออสี่พี่เข้าไปหลบก่อนเอาศูนย์เก้าเต็มเต็มเลยลูกเอ้ยที่ว่าไง
เอาศูนย์เก้าเลยศูนย์เก้าเลยโอ้ชัดๆเลยครับ
เออเอาศูนย์เก้าเต็มเต็มเลยลูกเอ้ย้
โอ เกิดอะไรขึ้นนี่
กำลังบนอธิษฐานใบไม้ร่วงลงมาเป็นศูนย์เก้าแล้วมาจับได้ศูนย์เก้าเข้าไปอีก
แล้วหล่นลงมาตรงนี้เลยนะ
เออหล่นลงมาใส่พานเรียบร้อยเลย
หล่นลงมาในพานด้วย
เออพออธิษฐานเสร็จหล่นลงมาเลย
แล้วก็จับปิงปองได้ศูนย์เก้าด้วย
เออ
โอ
สีไม่ใช่ให้เหลือไปสองเม็ดให้ดูเต็มๆก็ยังแปลกใจ
้ สุดยอด มาแน่มาแน่
พอพอไหว้อธิษฐานบอกปู่เสร็จเรียบร้อยหล่นลงมาเลยใบหนึ่งใส่พานไม่เรียบร้อย
จริงแล้ว
เออ
เออพอไปจับก็ได้อีกศูนย์เก้า
สี่ไม่ใช่จริงๆนะดูดิดูดิดูดิ
เห็นไหม
อยู่ยัง
ศูนย์เก้ายังแน่นอยู่เลยนั่น
ลมลมพัดขนาดไหนศูนย์เก้ายังอยู่เอา
เออยังอยู่ยังเหนียวแน่นอยู่เลย
แต่เก้าไปเอ้ยแต่สี่ไปแล้วอะ
สี่มันเข้าไปหลบไปก่อน
สี่ เออเนี่ย
เอาไว้ที่แน่ๆคือศูนย์เก้าไปก่อน
แม่จับเลยจับ
อืม
แล้วลอตเตอรี่มายังแถวนี้มียัง
นู่นแหละครับอยู่ข้างหน้า
ศูนย์เก้าไปหมดก่อน
โอเค ศูนย์เก้าหล่นใส่พานเลย
อยากจะรู้แล้วเอาลูกหลานมา
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ฝากติดตามทางเพจรัชนีชาแนลแล้วก็ YouTube รัชนีชาแนลนะครับก็ขอท่านโชคดีในงวดวันที่หนึ่งธันวานี้ สวัสดีครับ